สวัสดีครับ วันนี้ก็ พามา เตรียมกระต่ายจัดส่งนะครับผม วันนี้จัดส่งทั้งหมด ห้าตัวนะครับผม ห้าตัว ห้าตัวนี้เป็นแม่พันธุ์ทั้งหมดนะครับผม ไซส์ใช้คำว่าขึ้นขึ้นพ่อแม่พันธุ์นะครับผมตัวใหญ่ครับสวยมากแล้วว่าตัวใหญ่มากเลยนะครับผม วันนี้ก็จะมาส่งห้าตัว เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นี่ครับตัวใหญ่ ไอ้พวกสีเทานะครับผมบอกเลยว่าบิ๊กบิ๊กทั้งนั้นนะครับผม เพราะว่า สุดท้ายแล้วเราก็เอาไปทำเป็นเนื้ออยู่ดีเนาะเราก็จะไม่ไม่ได้ค่อยสนใจเรื่องอของสีอยู่แล้วขอแค่ว่าเป็นกระต่ายสายพันธุ์แท้นะครับผมแล้วก็น้ำหนักขนาดตัวได้นะครับผม และอย่างผมรับซื้อเนื้อคืนนะครับถ้าใครทำเป็นเนื้อได้เนาะอ่ะโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวอ่าเรามาดูกันเดี๋ยวผมให้ดูก่อน อันนี้ผมก็แบ่งช่องให้เรียบร้อยสำหรับกระต่ายนะครับตัวนี้ใส่สามตัวก็เลยจะแบ่งช่องให้เขานะครับผมเพราะว่าเขาตัวใหญ่แล้วเป็นแม่พันธุ์แล้วเดี๋ยวผมจะเอาฟางมาใส่นะครับเดี๋ยว สักครู่ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาฟางใส่ก่อน อ่าโอเคตอนนี้คือ เอาฟางใส่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะเดี๋ยวพามาดูทีละตัวแล้วเราจะเอาใส่ทีละตัวเลย ครับโอ้ยโอ้ย นะครับตัวแรก โอ้ใหญ่มากนะเนี่ย นะครับอ่ะเอาลงไป เอ้ยเอ้ย โอ้ยโอ้ย ฮึบอ่า นี่นะครับผมอยู่ได้พอดี พอเหมาะ จัดท่าหน่อยโอเค โอ้ยเจ็บจัด ตัวต่อไป ว้าว ใหญ่มาก นะครับผม ผมเป็นพ่อแม่พันธุ์ นะครับผม ไปครับตัวต่อไปไปลงไป อย่าโผล่ขึ้นมาเออ อึ๊บโอ้ยนี่นะครับอีกตัวหนึ่ง ตัวขาวอึ๊บ ลงไปลงไปปิดไป ทั้งหมดห้าตัวครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนนี่นะครับเขาก็อยู่เป็นช่องใครช่องมันอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับน่าจะเห็นอยู่นะนี่นอนสบายครับผมบล็อกนี้ก็คือ เอามาพอดีนะครับเป็นบล็อกที่พอดีเขาจะอยู่หันหัวอย่างนี้พอดีอ่ะโอเค กองนี้เรียบร้อยทำการปิดนะครับผม ไปลงไป เขาก็อยู่ในท่าหมอบนะครับท่าหมอบนอนนอนหมอบนะครับผม โอเค คือชุดนี้ไปที่อุบลนะครับ ก็ไม่ได้ไกลมากนะครับผมแต่ว่าก็หนึ่งวันอยู่ดีนะครับผม โอเคก็ต้องอยู่ใน ท่าที่สบายนะครับผมให้เขาอยู่ท่าที่สบาย อ่ะโอเค ตัวนี้เรียบร้อย นะครับอ่ะต่อไปอีกสองตัวมัน อ่ะมันแค่สองตัวนะครับก็นี่อยู่ในท่าหมอบก็อยู่ได้สบายอยู่แล้วก็เลยไม่มีอะไรกั้นเนาะ โอเค ในละฝาโอเคฝาไว้ก่อน โอ้โอ้โอ้ นี่นะครับกระต่ายไซส์สามเดือนนะครับสามเดือนนะครับใหญ่มาก ไปอยู่ตรงนี้ อึ๊บอ่าอุ้ยอุ้ยหนัก อึ๊บอ่าอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจัดท่าก่อนอ่ะโอเค ปิดครับ เราก็นอนอยู่นี่แหละ อ่ะนอนลงไปเออ เขาก็จะนอนเหยียดนะครับ นี่นะครับเขาก็นอน นอนเหยียดลงไปก็จะพอดีนะครับผมสองตัวใส่ได้นะครับเดินไป นี่นะครับจะส่งให้พี่ที่อุบลนะครับชุดนี้ เจ็ดพันห้าร้อย แม่พันธุ์ทั้งหมดนะครับสำหรับคนที่ อยากได้พ่อแม่พันธุ์ไปไปปรับสภาพนะครับไป ไปไม่ไม่ให้เลือด เลือดมันชิดกันอย่างเงี้ย ถ้ารับจากที่อื่นมาแล้วรับจากผมไปผมก็ยินดีนะครับผมไม่มีปัญหาบางคนเขาเอ่อ รับไปเป็นแบบเป็นลูกฟาร์มจากฟาร์มเนื้อที่ที่ส่งให้เนาะ แล้วอยากจะได้กระต่ายเนื้อที่ว่าเป็นคัดไปเพื่อเป็นพ่อแม่พันธุ์จริงๆนะ อ่าเอาไปผสมเพื่อไม่ให้สายเลือด มันเสียให้กระต่ายเนี่ยมันไซส์ไซส์มันใหญ่ได้ คำว่าได้ ได้น้ำหนักตามสายพันธุ์อยู่แล้วนะครับผมก็เอาจากผมไปได้อันนี้รับรองว่าเป็นของแท้นะครับของจริง ส่วนกระต่ายนิวซีแลนด์ ที่เป็นสายสวยงามนะครับผมผมก็มีขายเหมือนกันนะครับผมใครสนใจก็ต่อมาได้นะครับผม ก็มี red White Black นะครับหลักๆก็จะมีสามสีนี้ที่ฟาร์มแล้วก็พวกสีหลุดนะครับสีหลุดเขาก็จะไปทำเป็นเนื้อกัน นะครับ red นี่เป็น อ่า red นี่เป็นกระต่ายมีใบนะแต่ผมผมยังไม่โพสต์ลงเฟซเดี๋ยวจะโพสต์ให้ให้ชมกันอีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นกระต่ายที่เป็นใบเลยนำเข้าจากยุโรปนะครับอันนี้อันนี้พ่อแม่สาย พ่อแม่มีได้แชมป์นะครับผมในส่วนนี้ผมยังไม่ได้โพสต์เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาโชว์กันทีหลังแต่วันนี้ก็มาพูดถึงว่ากระต่ายถ้าใครสนใจทักมาได้นะครับวันนี้ก็จะส่งครับผมยังไม่พอขายเลยครับผมยังไปได้เรื่อยครับสายพันธุ์เนาะ สำหรับใครทำเนื้อได้ก็ส่งให้ผมได้เหมือนกันนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ